สวัสดีครับพบกันเช่นเคยหายหน้าไปพักหนึ่งนะครับวันนี้มาเจอกัน ทุกคนสบายดีนะ เหรียญที่นำเสนอ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2513 ราคา1 บาท ด้านหน้าของกลางเหรียญจะเป็นภาพพระบรมคู่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่ 9 นี่คือเหรียญแบบธรรมดาทั่วไป นะครับ เหรียญที่มีราคา จะมีเส้น2เส้นตรงนี้ครับตรงนี้แล้วก็มีรูปวงแหวน นะครับ ใต้คางของพระองค์ท่านของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็จะมีเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมี นะครับ มีเส้นพวกนี้ แล้วก็จะมี ตรงนี้ด้วยนะครับผู้ชมนะดูตรงนี้ จะมีเส้นตรงนี้ด้วยนะครับ เนื้อโลหะเกิน ตรงนี้ครับตรง E นะครับ ข้างใต้นะครับเนี่ย เป็นซ้อนเงาออกมาครับ โอเคครับเรามาชมเหรียญจริงๆกันดีกว่านะ ชมของจริงดีกว่า นะครับ ผู้ชมดูนะ ผู้ชมเห็นไหมเห็นเส้นไหมเส้นตรงนี้แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งตรงนี้ ผู้ชม มี2เส้นนะครับ พื้นตรงนี้จะต้องเรียบนะครับพื้นตรงนี้จะต้องเรียบ นะครับเนี่ยหนึ่งมี2เส้นตรงนี้ วงแหวนผู้ชมเห็นวงแหวนไหมคมชัดเลย ครับ แล้วก็จะมีเส้นนี่ครับอีกหนึ่งเส้น นะครับ ตรงนี้ เส้นจะแหลมคมนะครับผู้ชม ส่วนอักษรจะซ้อนนิดๆนะครับซ้อนนิดๆอักษรซ้อนนิดๆชมด้านหลังครับผู้ชมด้านหลัง นะครับ ด้านหลังจะต้องมีตรงนี้นะครับมีตรงนี้ด้วยนะครับผู้ชม นะครับ ผู้ชมเห็นไหมตัว E เห็นไหมครับผู้ชมอะไรนี้ครับ ครับเงาเห็นไหมครับ โดยเหรียญแบบธรรมดาทั่วไปจะไม่มีนะครับจะไม่มี นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับถ้าใครมีแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลย ให้ราคาสูงนะครับ วงแหวนจะต้องคมชัดนะครับคมชัด นะ พื้นผิวตรงนี้จะต้องเรียบ ครับเหรียญตัวนี้ก็มีวงแหวนเหมือนกันแต่ไม่คมชัดนะผู้ชม ลางๆมีเส้นนี้เหมือนกันนะครับ แต่พื้นนี้ตรงนี้ไม่เรียบนะครับ นะครับไม่เรียบ นะครับคล้ายตามดเป็น นะครับไม่เรียบนะครับ พื้นตรงนี้จะต้องเรียบ นะครับ เนี่ยแตกต่าง ครับ ไม่คมชัดแบบนี้ไม่เอานะครับผู้ชมนะแบบนี้ไม่เอา นะ ชมอีกเหรียญนะผู้ชมชมอีกเหรียญนึงวางไว้ตรงนี้ก่อน ชมอีกเหรียญ เหรียญนี้ก็เป็นวงแหวนเหมือนกันแต่ไม่คมชัดนะครับ นะครับ พื้น ไม่เรียบนะผู้ชม พื้นตรงนี้จะต้องเรียบแล้วก็จะมีเส้นนะ สิ่งที่แตกต่างก็คือทางด้านหลังนะครับด้านหลังชัวร์เลยครับ ครับด้านหลัง ส่วนด้านหลังผู้ชมดูนะเนี่ย ผมส่องดูแล้วครับ จะไม่ซ้อนนะครับตรงนี้จะไม่มีเนื้อเกินออกมาตรงนี้ตรงตัว E นะครับ ครับ ดูนะดูเหรียญ อีกเหรียญ ผู้ชมดูนะ เหรียญนี้ก็ไม่มีเหมือนกันผู้ชม นะครับ ดูเหรียญที่มีราคานะครับ เหรียญที่มีราคา เห็นไหมผู้ชม ซึ่งแตกต่างจากเหรียญที่นำเสนอไป2เหรียญก่อนหน้านี้นะครับ ผู้ชมฮะ นี่เส้นพวกนี้จะต้องมีนะครับ เส้นพวกนี้จะต้องมีนะครับผู้ชมนะครับนี่เส้นนี้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ